ที่กว้างมาก นี่สำหรับในร่ม กันจะห้าวอ่ะเดี๋ยว กันจะห้าวอ่ะอุ่น กว้างมากที่มันกว้างมาก <coughs> ยาวไปนู่นเลย จะมีตรงนี้อีกนะ ตรงนี้น้ำมันจะอุ่นๆ เพราะว่ามันอยู่กลางแดด <coughs> สระน้ำใส
Hello?
มีสไลเดอร์ ตามทางก็จะมีดอกไม้ ตรงนี้น่าจะเป็นรางรถไฟเก่า <coughs> มีนกกระจอกเทศ มีสวนสัตว์ขนาดย่อม สวนสัตว์ขนาดย่อม มีสวนนกยูง มีเป็ดไก่ นี่เป็นสระน้ำใหญ่ โอ้ my god สวยมากๆ นู่นเมื่อกี้เราเดินมาจากทางนู้น นกยูง ที่นี่กว้างมากเลยนะคะ ที่นี่น่ามามาก เดี๋ยวเรามาดู ดาเทียล่อเหง gì cho family ตัวเกลียว น้ำก็สะอาดนะบ่อเนี้ย เหมือนเขาน่าจะเพิ่งจะถ่ายเทน้ำแล้วมันสะอาดสะอ้านแล้วมัน ไม่เหม็น คอยจะมีซุ้มแบบนี้ให้เรานั่งสะดวกสบาย แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ ว้าว จุดนี้จะเป็นจุดที่เสียวที่สุด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ว้าว อันนี้ลงไปเลยนะ <coughs> โอ้ my god ฟินมากเลย ชอบมากเลยแบบนี้ แน่นอนว่าเราจะมาอีกครั้ง และอีกครั้ง และอีกครั้ง และหลายๆครั้ง โอเค มุมสวยมาก ใครจะมาก็มาได้เลยนะ ฟินมาก เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นสุดๆ อ๋อ วันนี้ก็จะเห็น สูงมาก <coughs> คุณพร้อมลงไปหรือยังคะ ลงไปข้างล่างและลงไป ข้างล่าง ไป ไปไปไปแล้วก็ไปลงจม <coughs> สวยมากเลย ที่นี่จำลองทะเลน้อยๆได้เลย โอเคไหมคะทุกคนแบบนี้ ก็ไม่แพงนะ ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่แค่180เด็กๆก็80กับแค่130บาท นานๆครั้งก็ยิ่งดี หรือว่าจะมาบ่อยๆก็แล้วแต่เหมือนเขาจะเปิดทุกวันนะคะ นี่ ด้านในนี้จะเป็นในร่ม ในร่มที่เมื่อกี้เรามาจุดที่เรามาคือในร่ม และจุดนี้ก็คือข้างนอก เมื่อกี้เราไปโหนเชือกตรงนี้แล้วนะคะ สนุกมาก ตรงนี้จะอยู่กลางแดด วันนี้ดีที่แดดไม่ร้อน แล้วมันก็น้ำอุณหภูมิกำลังอุ่นๆ ที่นี่สวยมาก ถ้าให้เต็ม10ก็น่าจะได้10เลย แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเล่นยังไม่เก่ายังใหม่ๆอยู่เลย คือทุกอย่างโอเคมาก โอเค แล้วเราจะลงกลับไป เราจะกลับไป ได้เล่นเกือบทุกบ่อละ มีบ่อเยอะมาก โอเค เมื่อกี้มาจากตรงนี้ แล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย สูงนะ เห็นแบบนี้มันสูงนะ แบบนี้เลย ว้าว ดูสิ เครื่องเล่นตั้งเยอะแน่ เครื่องเล่นเยอะมาก อุปกรณ์พวกนี้พร้อมให้เล่นเลยนะ เขาจะไม่มีการเช่าไม่มีอะไรเหมือนสระบางสระที่เขาจะมีค่า เข้าแล้วเราจะต้องเช่าห่วง แต่นี่เขาจะไม่มีค่าเช่าเลยทุกอย่างเล่นฟรีพร้อมในเบ็ดเสร็จเลยนะ คุณพร้อมลงหรือยังคะ น้ำจะไหลแบบนี้ตลอด สี ใส โอเคมากๆ คลีนมาก พูดถึงชอบที่สุดคือสระนี้ เพราะว่าเขาจะอยู่กลางแจ้งแล้วเขาจะอุ่นๆ แต่สระที่อยู่ในร่มมันจะ เย็นๆหน่อย เราจะเดินกลับไป จุดนี้เรายังไม่ได้ไป เพราะว่าเห็นว่าเขากำลัง ต้องการที่จะ ดูแลรักษาอะไรอย่างนี้เนาะ เราเลยไม่ได้ไป แต่ว่าเขาก็เปิดให้เล่นสักพักหนึ่งได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าตรงจุดเนี้ยเขากำลังอยากที่จะระบายน้ำ เห็นไหม เพราะว่าน้ำมันเป็นอย่างนี้ จุดนี้น้ำมันจะเป็นแบบนี้ เขากำลังอยากที่จะ ล้างทางความสะอาด แต่ว่าคนเขาก็อยากเล่นเนาะ แต่ว่าไอ้ฝั่งนี้เห็นไหมว่าน้ำมันจะใส น้ำมันจะใสสีฟ้า เขาน่าจะเพิ่งจะทำความสะอาดสระนี้เสร็จ ไม่มีแม้แต่ตะกอนเลยนะ ส่วนสระนี้มันจะมีตะกอนบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็อาบน้ำได้ ไม่ได้อะไร ไม่ได้เท่าไหร่ยังไง จะเดินกลับไป จากเมื่อกี้ ที่นี่ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้สวย สระนี้เป็นอีกสระหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันนะ คือทุกที่อ่ะเขาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย สระนี้เป็นสระที่สวยเห็นไหม ว้าว สวย ช้างด้วย แล้วพีคสุดคือเนี่ยเขาจะมีบันไดให้เราลงไป1 2 3 4สระนี้มันจะเขาเพิ่งล้างแล้วมันจะใส น้ำกำลังอุณหภูมิ พอดีเลยนะ แบบนี้ ตรงนี้จะมีบันไดแล้วมันจะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ไป ยาวไปที่นู่น แล้วจะมีช้าง ที่นี่ถ้าไม่มีโควิดคนจะแน่นนะ เราคิดว่าอย่างนั้น แต่ว่าด้วยว่าโควิดเลยทำให้ คนน้อย ก็ถ้าเรามาในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนเหมือนกัน ก็ดีสำหรับ ครอบครัวเนาะ เขาจะมีการดูแลรักษา แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น บ้านกระต๊อบแบบเนี้ย แบบนี้ไว้ทุกจุดที่มีสระน้ำเลยนะ คือโอเคมากอะ ถ้าอย่างเราบอกคือเต็ม10เราให้10เลย เพราะว่าเราเคยไปสระน้ำสวนน้ำหลายที่เหมือนกันที่นี่เป็นที่ที่เราว่า มันสะดวกสบายแล้วมันมีอะไรให้เราเลือกเยอะมาก เรามาเจอแอดมิน อยู่นี่นี่เอง ฮัลโหลแอดมิน ไม่รู้ว่าเนี่ยแอบชอบสระนี้ใช่ไหมเธอ นี่ทางลงไปสวยสระนี้แอดมินชอบ สระนี้นางบอกว่านางชอบมาก ว้าว โอเค เห็นไหมเขาจะมีที่แบบนี้ได้ทุกจุดที่ มีสระให้เราว่ายน้ำเลย ดีมากคือชอบจุดนี้มากเลย นี่เรากลับมาหาจุดที่เด็กๆเล่นแล้ว มาแล้วค่ะ ดูสิทุกคนดู มันใหญ่และกว้างมาก มีรางรถไฟด้วย นี่คือรางรถไฟที่เราเห็น แต่เมื่อก่อนคงใช้แต่เดี๋ยวนี้คงไม่ได้ใช้แล้วอะ รางรถไฟสถานที่เขาจะสะอาดนะ ฮัลโหล
ไปไป
ฮัลโหลก่อนค่ะหนู หนูจะพาไปไหนคะ
ไปเล่นนี่
มองแม่ด้วย
ไปเล่นนี่
ไปเล่นน้ำเหรอ
แล้วแม่ไม่ ต้องใช้
โอ้
แม่หนูไม่อยากให้แม่ถือกล้อง
แม่ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูอยากให้แม่เล่นน้ำกับหนูตรงนี้
โอเคฮัลโหลก่อน
ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเล่นน้ำสวนน้ำครับ
เรามาที่ไหน
เรามาที่ สวนน้ำ
วาสนา
สวนน้ำวาสนา
พิษณุโลก
นะครับ
พิษณุโลก
ที่อะไรลูกครับ
โอเค
เรากันแล้วเราดูนี่ดูครับผมแล้วนี่ผมเล่นน้ำไปด้วยครับ
อันนี้จะเป็นบ่อของเด็กๆโอเคมันจะเป็นบ่อของเด็กๆที่สามารถเล่นได้โดยที่เราไม่กลัวว่ามันจะลึกเกินไป
มาเล่นน้ำกับเรา มาเล่นน้ำกับเรา
โอเค มันกว้างมาก พี่บางอันนั้นนี่น้ำเย็นไหม ไม่อ่ะ ไอ้จะชมมันได้เรื่องว่าอย่า โอ้ปย นี่ก็มีผู้คุมดูแลเกือบทุกสระดีเราก็ชอบจุดนี้ นี่มีเครื่องเล่นนี้ด้วย นี่มีเครื่องเล่นกระโดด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 ไป โอ้ my god เห็นแบบนี้มันจะลื่นนะมันเล่นยากมาก เราจะบอกว่าเราอะ ไปถึงตรงนี้แล้วก็ไปถึงตรงนี้ ยากเหมือนกัน นี่ที่มันกว้างมาก เฮ้ยเราว่าเราชอบอะเราจะมาอีกหลายๆรอบเลย พี่ตุ๊ โอเคจะเสร็จแล้วแม่กำลังจะถ่ายรีวิว ไป
ก่อนหนูเล่นน้ำนี่
ไป
แม่มาก่อนหนูเล่นน้ำ
เดี๋ยวแม่ไปถ่ายหนูตรงนั้นเดี๋ยวแม่ไปรอถ่ายหนูข้างล่าง
กลัวเจียว
ไม่เป็นไรเลย
ไป
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย เร็วเร็ว แล้วแม่ถ่ายให้แล้วเร็ว มาเร็วค่ะ
สวัสดีครับ เรากำลังเล่นน้ำกันครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ สวนน้ำ
จุกฮัลโหล
สวนน้ำเลยนะ
วาสนา
สวนน้ำวัสดาพิษณุโลกครับ
โอเค
วันนี้เรากำลังฝึกแม่น้ำครับ
ที่นี่หนูชอบไหม
ชอบครับ
ถ้าให้เต็ม10ได้เท่าไหร่
ให้เรียน10ได้100 คะแนนเลยครับ
ว้าวอุ้ยถึงนี่แล้วเหรอ
เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำให้ดูนะครับ
ถึงนี่แล้วเหรอ ว้าว มาเลย